สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Garena Free Fire Max ในโหมดทั่วไปนะคะ มาดูกันว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าก็ก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนโอเคไปแล้วก็ใครที่อยากเล่นกับหนูนะคะคอมเมนต์ UID มานะ เดี๋ยวหนูจะไปไล่อ่านแล้วก็เดี๋ยวจะ add ไปนะโอเคไปเล่นกันเลย นี่ก็มี FC มาด้วยกัน3คนเลยนะ ไปลุยกันเลย หนูจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าทุกคน อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูนะ มีคนด้วย โอ้โหข้างหน้าก็มี มาแล้วหาปืนก่อนเลยครับเพื่อนโดนอีกแล้วครับทุกคน โดนแน่เลย เขายิงกันตุ้มตามตุ้มตามเลยทุกคน นั่นไงลงไปลงหนึ่ง จังหวะนี้ครับยิงสกา สกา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  ช้อปปิ้งแป๊บเงินไม่พอ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น MP ชะ เกือบตาย เกือบตุย สวยแล้วได้เพื่อนเพื่อนหนูตายหมดแล้ว อือหือ ไปแล้ว ลาก่อน ไปแล้ว รู้เรื่องที นี่ก็ตาม เปลี่ยนเป็นซองยาก่อนค่ะ โอ เคก็ skill ไปแล้วว่า ไปแล้วใช่ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนฉัน เพื่อนเพื่อนหนูตายหมดแล้ว อย่าทำน้อง จุกหนีแล้ว ยา ยา ยาอยู่ไหน ไม่มียาให้สักกล่องเลยค่ะ โอเคเทวอละ เขาตามมา ไปแล้ว มาดิ คาตานะคาตานะป้องกันโอ้ยเก็บไม่รอด เดี๋ยวไปชุบเพื่อน ที่หอนาฬิกา นั่งรถตุกๆมา แอนเชียร์ค่ะจะชุบชีวิตอยู่ข้างหน้าเรา โอเค มาชุบแล้ว เกียบและดูก่อนแล้ว จะแตกอยู่แหละ รีบชุบ ไป เกิดแล้ว มาแล้วเอ๋และเรดาร์มา จังหวะนี้ เลือดเรามาแล้ว เพื่อน มาแล้ว มีทาง ไอวอล รอด้วย โอเค เข้าวงกัน เฮ้ยคน เฮ้ยคน หลบเพื่อนก่อน เราศัตรูแล้ว ใช่ เฮ้ยเจอแล้ว โอ้แตกหมด เก็บศพ กระเป๋าสามโอเคของฟูเยะ เฮ้ยขอเปลี่ยน หล่อยจริง หล่อยอ่ะ มีคนหล่อย โอเคตอนนี้เราได้เกาะสามแล้ว เกือบตาย ยิงเจ็บอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนปืน ลูกซองควงมาแล้ว เฉียตาย ไหน เก็บด้วย ตอนนี้เหลือ11คน กินเห็ดแป๊บงำๆเหลือ10คนแล้ว เดี๋ยวเดิน กินเห็ดต่อยำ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 มีคนยิงมา เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน เพื่อนโดนยิง ซ้ำให้ เหลือ9คน ชุดไทย นี่ค่ะ ยามี6กล่อง พออยู่ กับ9คนสุดท้ายนะ แต่ มาคนต่อ โอ้โหนั่นไงไอวอ ลงไอวอ ค่อยๆย่อเข้าไปค่ะ บอกเพื่อนก่อน เข้าประตูแล้ว ยาว มีเพื่อนเปล่า มีเพื่อนหรือเปล่านั่นไงมาแล้ว ดาวสอง เก็บ เอ้ยชุบเพื่อน หมดเต้ หมดเต้ครับพี่น้อง โอ้โหไอวอ กิน โอเคค่ะ ขอฟาร์มของ อุ้ย มีคนยิงมา เหลือ2คนสุดท้าย มาช่วยแล้ว เพื่อน คนเดียว สวย สวยครับ โอเคคนสุดท้ายค่ะ แล้วก็เราได้มา7คิวแล้ว
ว้าว
คนสุดท้ายไปอยู่ไหน ดันเข้าไป ดันเข้าไป ไปช่วยเพื่อน สวย ได้ที่1ค่ะ โบยา เย้ วู้ ชนะค่ะ มีหน่วย MVP ด้วย ได้มา7คิว damage 2,000 นะคะ เย้ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ NONON FAMILY ด้วยนะคะ บ๊ายบาย